สวัสดีครับพี่ๆ วันนี้ผมจะพามาชมเหรียญกลมหลวงพ่อเดิม วัดทับกฤชใต้ ปี2536 <coughs> เป็นปีสุดท้ายที่ตัดฉีก ตัดเกือบสุดแล้วก็ฉีก ปีต่อไปก็เป็นปีตัดครึ่งฉีกครึ่งแล้ว มาลงกล้องดูกัน ดูใบหน้าหลวงพ่อ ดูเม็ดตา ดูความคมเม็ดตา <coughs> ฮะ เม็ดตา ริ้วรอยหน้าผาก นะ ปากคม คางคม หูคม นะ เส้นคอเป็นเส้นเลย ดูริ้วจีวร ความคมของริ้วจีวรเห็นไหม ความคม คม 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 มีรอย ร่องรอย ความลึกตื้นหนาบาง ไม่เท่ากัน สูงต่ำไม่เท่ากัน เห็นไหม เห็นไหม เอาไม่โฟกัสทั้งนั้น เออ มันสังกติมีรอยยับย่นเห็นไหม มือมีความคมไหม ช่วงห้องมือมีความคม มีความคม มีความคม นะ ดูตัวหนังสือเป็นแท่ง เล่นหาไม่แพงนะหลักร้อย แต่เหรียญสวยดีก็เลยมาให้ชม เป็นเหรียญสวยดี มันนิ้วเท้าติดคมๆเลย ข้างหลังเป็นไง ที่ลึกวัดทับกฤชใต้ อำเภอชุมแสง จังหวัดนครสวรรค์ ดูยัน ดูอะไรคมๆ เด้งๆเลย เด้งๆหมด แล้วตัวตัด ตัดเกือบสุดแล้วก็ฉีก ตัดเกือบสุดแล้วก็ฉีก ปีสุดท้ายแล้ว ต่อไปก็เป็นฉีกครึ่งตัดครึ่งแล้ว ดูหน้าหลวงพ่อทีนึงเห็นไหมหน้าหลวงพ่อตาคมคม หูคมคม ปากคมคมเห็นไหม ดูร่องรอยการขูดแกะเห็นไหมถ้าตะแคงจะเห็นชัด เห็นไหมจะเห็นร่องรอยชัด จะเห็นชัดจะเห็นชัด เหรียญนี้ก็ไม่มีอะไรมากแค่อยากให้พี่ชม เหรียญน่าเก็บ สวยดี หลวงพ่อเดิมเต็มองค์นั่งขัดสมาธิ ถ้าพี่ๆชอบกดไลค์กดแชร์กดติดตามผมด้วยนะครับ เป็นกำลังใจผมทำคลิปใหม่ๆนะครับพี่ๆสวัสดีครับ